ก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับที่อยู่ทางบ้านเนาะตอนนี้เราต้องทำการเรียน ผ่านออนไลน์นะครับวันนี้ครูปูก็จะ มาพานักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับที่แบบฝึกหัดที่ แปดจุดห้า นะครับ ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับช่วงนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านออนไลน์นะครับก็สามารถทำได้นะครับตามที่คุณครูปูแนะนำนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องย้อนไปก่อนนะครับที่เราเรียนค้างอยู่ในเรื่องของวงกลมนะครับในเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาเส้นรอบวงนะครับ จำได้ไหมไปดูในหนังสือนะครับตอนนี้นะครับเราจะมาทำการแสดงวิธีหาคำตอบในเรื่องของการหาพื้นที่ของวงกลมนะครับ ซึ่งสูตรในการหาพื้นที่เนี่ยก็บอกไว้แล้วว่า อะไรครับพายนะครับคูณ r ยกกำลังสองนะครับในการหาพื้นที่ของวงกลมนะครับซึ่งนักเรียนสามารถแยกได้แล้วว่าเส้นรอบวงคือเส้นไหนเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นไหน r ก็คือรัศมีหาอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะครับแบบฝึกหัดที่ แปดจุดห้า อ่ะมาถึงครับจากโจทย์ครับ เขาบอกว่าวงกลมมีรัศมียาว สี่สิบ เมตรมีพื้นที่เท่าใด จากตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเขากำหนดค่าพายออกมาให้นะครับค่าพายให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ค่าพายจะมีอยู่สองค่าคือเป็นทศนิยมกับเป็นเศษส่วนนะครับจากตรงนี้สิ่งแรกที่นักเรียนรู้คือรัศมีรัศมีก็คือตัว r ใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนก็ไปดูว่า เขาให้ r มาแล้วให้ค่าพายมาแล้วนี่ให้ค่าพายมาด้วยก็ไปสูตรเลยครับสูตร พอทอของเรานะครับก็คือพื้นที่นะครับพื้นที่ของอะไรคุณครูขออนุญาตย่อเป็นรูปวงกลมก็เท่ากับ ค่า พายคูณ r ยกกำลังสอง จากนั้นนักเรียนก็แทนสูตรลงไปพายเขาให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับอะไรครับ r ยกกำลังสอง r คือเท่าไหร่ครับ สี่สิบคูณสี่สิบ บางคนบอกครูปูถ้าหนูสามารถเขียนแบบนี้ได้ไหมครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับวงเล็บ สี่สิบ ยกกำลังสอง ได้ทั้งคู่ครับเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เพื่อจะให้เขียนให้นักเรียนเข้าใจว่าการยกกำลังสองก็คือตัวมันเองคูณกันสองตัวนะครับตัวตัวมันเองนะครับสี่สิบก็คือคูณกับสี่สิบ อ่ะต่อไปนะครับ นักเรียนก็จับคูณครับสี่สิบคูณสี่สิบนะครับได้เท่าไหร่ได้ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ อ่านักเรียนลองไปคิดซิได้เท่าไหร่นะครับ อ่าคิดได้เท่าไหร่อ่าลองคิดดูครับคุณครูให้เวลาครับ สำหรับใครที่คิดแล้วนะครับ คิดด้วยมือนะจะดีมากเลยนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าพัน ยี่สิบสี่ หน่วยพื้นที่ก็หน่วยจะเป็นอะไรครับ ตรจุดหน่วยเป็นมก็คือตารางเมตร ดังนั้นข้อนี้พื้นที่ของวงกลมนะครับ ก็จะมีพื้นที่เท่ากับ ห้าพันยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ช่วยตอบเป็นเลขไทยด้วยนะครับ อ่า ห้าพัน ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ตาราง เมตร สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนทันเนาะ ถ้าไม่ทันก็พอดไว้นะครับ ไปดูครับข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาบอกว่า อ่า วงกลมมีเพเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางยังจำได้ไหมครับ เส้นที่ลากจากเส้นรอบวง ผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็ไปถึงเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นแนวตรงนะครับ เขาบอกว่าให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา ห้าสิบหก เซนติเมตร ให้กำหนดค่า r มา ทีนี้ค่า r จะใช้เศษ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็บอกก่อนว่า เส้น ผ่านศูนย์กลาง หรือย่อว่าสกนะครับ เส้นผ่านจุดสกเท่ากับ ห้าสิบหก สม แสดงว่ารัศมี รัศมีเท่าไหร่ครับ รัศมีก็คือครับตัว r ใช่ไหมครับ เราย่อว่าตัว r เนาะ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ ห้าสิบหก หาร สอง นั่นเอง เพราะเรา รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง เราก็หารัศมีก่อน รัศมีก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด นะครับ สม นะครับ ใครไม่ทันลองเอา ห้าสิบหก นะครับ หารด้วย สอง นะครับ จะได้ ยี่สิบแปด นะครับ จากนั้นทำไง เราก็ไปใส่สูตรเลยครับ พอทอพื้นที่ของวงกลมจะเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง พายเขาให้ใช้เศษ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณกับ r เท่าไหร่ครับ r ก็คือ ยี่สิบแปด ยกกำลังสอง ก็คือ ยี่สิบแปด คูณกับ ยี่สิบแปด นะครับ นั่นเองนะครับ จากนั้นทำไงต่อครับ นักเรียนก็ ทำการตัดทอนก่อนนะครับ เพื่อจะได้ง่ายครับ สังเกตว่า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด อะไรได้ ยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นักเรียนก็เอา ยี่สิบแปด คูณ สี่ ก่อนนะครับ ยี่สิบแปด คูณ สี่ ได้เท่าไหร่ครับ อ่า สำหรับคนที่คูณไวก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่ไหมครับ จากนั้นเอา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปคูณกับอะไรครับ คูณกับ ยี่สิบสอง ครับ คำตอบก็จะได้มาเป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองพัน สี่ร้อย หกสิบสี่ หน่วยเป็น ตร อะไรครับ สมครับ อ่า ตรสมนะครับ อ่า ต่อไปครับก็ตอบด้วยครับ ตอบ ตอบซะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตารางเซนติเมตรครับ อ่า ข้อที่สองก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ต้องจัดการหาให้ได้ก่อนนะครับ เส้นผ่านสกเท่าไหร่นะครับ พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ข้อที่สองเสร็จเนาะ ใครที่ไม่ทันก็พอดไว้นะครับ ต่อไป ในหน้าที่เจ็ดสิบหกครับ อ่า ในหน้าที่เจ็ดสิบหก ในหน้าที่เจ็ดสิบหกเนี่ยครับ เขาให้พื้นที่วงกลมมาครับ พื้นที่วงกลมนะครับ เขาถามว่ามีรัศมียาวเท่าไหร่ครับ ขอให้พื้นที่มาเลยครับ เราก็ต้องจัดการเอาสูตรก่อนมาก่อนครับ สูตรของการหาพื้นที่วงกลมก็คือ พอทอของวงกลมครับ เท่ากับอะไรครับ ค่าพายคูณกับ r ยกกำลังสอง จะหารัศมี รัศมีก็คือตัว r นะครับ ทีนี้เราจะต้องนำมาสู่การแก้สมการครับ เพื่อหา r ตัวเดียวครับ ทีนี้วิธีการที่จะแก้สมการก็คือ ต้องหา r กำลังสองให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปหา r เดียว เราก็ทำการแก้สมการว่า r กำลังสองครับ จะเท่ากับ พอทอของวงกลมนะครับ พอทอของวงกลมใช่ไหมครับ ค่าพายตัวนี้มันคูณอยู่กับตัว r ย้ายข้างมาต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นการหารครับ ก็จะได้ว่า r กำลังสองเท่ากับพื้นที่วงกลมหารด้วยพาย จากนั้นเราก็แทนสมการลงไปครับ พื้นที่วงกลมเขาให้มาเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ครับ หารด้วยค่าพาย ค่าพายในที่นี้ครับ ให้ใช้ค่าพาย สามจุดหนึ่งสี่ ครับ อ่า นักเรียนหารกันได้ไหมครับ หารยังไงล่ะครับครูครับ อ่า สิ่งแรกเลยครับ อ่า ขออนุญาตทดตรงนี้นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ ครับ จะทำให้เป็นจำนวนเต็มก็ได้เท่าไหร่ครับ สามร้อยสิบสี่ นะครับ หารกับตรงนี้ครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตรงนี้ทำให้เป็นสองตำแหน่งใช่ไหมก็ต้องปัดไปกลายเป็น เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ เติมศูนย์ออกไปหนึ่งตัว การจะหารเลขทศนิยมจะต้องทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับ ก็จะได้ สามร้อยสิบสี่ หารด้วยเท่าไหร่ครับ เจ็ดพัน เอ้ย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ เริ่มแรก สามร้อยสิบสี่ หารเจ็ด เจ็ดได้ไหม ไม่ได้ หารเจ็ดสิบแปดได้ไหม ไม่ได้ หารเจ็ดสิบ หารเจ็ดร้อยแปดสิบห้าได้ไหม ได้ ได้กี่ครั้งครับ เราก็ต้องมาลองคิดว่า สามหนึ่งสี่ คูณอะไรเนาะ ได้ ลองคูณสองสิ สองสี่แปด สองหนึ่งสอง สองสามหก เออ แล้วถ้าคูณสามล่ะ สามหนึ่งสี่ คูณสาม สามสี่ สี่สามสิบสอง ใส่สองต้องหนึ่ง สามหนึ่งสาม เป็นสี่ สามสามเก้า ซึ่งมันเกินใช่ไหมครับ เราก็เลือกใช้ตัวนี้ เราก็บอกว่าได้สองครั้งครับ ได้หกร้อย ยี่สิบแปด อ่าหกร้อยยี่สิบแปดนะ หกร้อยยี่สิบแปดครูขอลบตรงนี้นะ จากนั้นทำไงครับเราก็ลบกันครับ แปดลบห้าไม่ได้เราก็ยืมมาเป็นสิบห้าครับตรงนี้ก็เหลือเจ็ดนะครับ สิบห้า ห้าและหก เจ็ด แปดเหลือเจ็ดนะครับ แปดเหลือเจ็ด เจ็ดลบห้าก็เหลือห้าครับตรงนี้ก็ศูนย์อ่า เหลือเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้ทำอะไรต่อ เราก็ดูดิสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบสี่เนี่ยคูณอะไรแล้วมันได้ห้าร้อยเจ็ดสิบลองไปคูณห้าสิครับ อ่าลองไปคูณห้านะ ห้า สี่ ยี่สิบทบไปสอง ห้า หนึ่ง ห้าเป็นเจ็ด ห้า สาม อ้าวลืมครูลืมลบหกลบหนึ่งเหลือนี่เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งครับโทษทีครับ ห้า สาม สิบห้าได้หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์อ้าวมันตรงกันเลยนี่ครับก็ตรงนี้ก็ได้ครับก็ได้ห้าตรงนี้ก็หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ลบกันเหลือศูนย์พอดีแสดงว่า สามร้อยสิบสี่ หาร หนึ่งพัน เอ้ยหาร เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยได้ยี่สิบห้าเราก็มาเติมตรงนี้ครับว่า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้าแต่ตรงนี้อย่าลืมครับตรงนี้มันคือ r ตรงนี้ก็คือ r ยกกำลังสองเหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้เขาให้หารัศมีรัศมีมันคือ r หนึ่งตัวจากยี่สิบห้าเนี่ยนักเรียนก็ลองดูซิว่ายี่สิบห้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรคูณกัน ถ้าครูเขียนว่า r สองเกิดจาก ห้าคูณ ห้าแสดงว่าตัวเดียว r ตัวเดียวมันก็คือตัวอะไรครับมันก็จะคือเท่ากับห้านั่นเองครับดังนั้นวันนี้ รัศมีที่เขาให้หา ก็คือห้าหน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็นเซนติเมตรครับ ก็ตอบเลย ว่า รัศมีเท่ากับ ห้าเซนติเมตรครับ นี่ ห้าเซนติเมตรอ่ะเดี๋ยวเขียนให้สวยๆหน่อยเลขห้า นี่ครับห้าเซนติเมตร ครับ ในข้อนี้นะครับนักเรียนจะต้องรู้จักการแก้สมการด้วยนะครับโดยการย้ายข้างนะครับเรื่องสมการนี่ก็คือเราหาตัวไหนถ้าตัวนั้น มันคูณอยู่ย้ายไปก็จะเป็นการตรงข้ามของเครื่องหมายถ้าเครื่องหมายบวกอยู่ก็ย้ายไปเป็นลบถ้าลบอยู่ย้ายไปเป็นบวกถ้ามันคูณอยู่อย่างข้อนี้ย้ายไปก็ต้องเป็นหารถ้ามันหารอยู่ย้ายไปก็ต้องเป็นคูณครับข้อนี้นะครับข้อที่สาม อ่ะไปต่อ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนครับ ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใดนะครับจากข้อนี้จะสังเกตว่าสิบแปดเซนติเมตรนี่คือเส้นสกนะครับขอย่อ ว่าเส้นสก นะครับ อ่าเส้นศูนย์กลางนะเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับยาวสิบแปดแสดงว่าครูถามหน่อยว่า R มีค่าเท่าไหร่ครับ R มีค่าเท่าไหร่ครับบางคนบอกเลยเอาสิบแปดหารสองสิครับถูกต้องครับหารสองได้เก้าสม R ก็คือรัศมีนะครับดังนั้นเราจะหาพื้นที่อันนี้ที่ระบายสีได้เราก็ต้องหาพื้นที่ทำไมครับ ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเอาไปทำไมครับ หารสองหรือบางคนบอกว่าคุณครูครับ ผมก็จับมันหารสองไปในสูตรเลยดีครับสูตรการหาพื้นที่ที่ระบายสีเราก็ต้องตั้งว่า พื้นที่ พอทอ ระบายสีนะพอทอระบายสีเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ อ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรครับ พอทอของ วงกลมตัวนี้ถูกไหมครับเพราะมันหารสองครึ่งหนึ่งไงครับครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองตรงนี้คือหนึ่งส่วนสองรวมกันก็เป็นเต็มวงนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เลยว่าพื้นที่ที่ระบายสีเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับพื้นที่วงกลมเท่าไหร่ครับ พาย r ยกกำลังสองจากนั้นใส่ต่อเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับค่าพายเขาให้มาเท่าไหร่ครับ ค่าพายให้มาไม่ ไม่บอกใช่ไหมครับเราก็ใช้อะไรครับ เราก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ครับเพราะตัวเลขมันง่ายครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับรัศมีคืออะไรครับเก้าคูณเก้าใช่ไหมครับอ่าเราก็ได้มาแล้ว เราก็จับมันคูณกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยครับแล้วก็หารด้วยสองอ่านักเรียนลองคูณดูซิลองหารซิได้เท่าไหร่ครับ เก้า เก้า เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดนะครับเอาแปดสิบเอ็ดไปคูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำไปหารสองครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จสับเรียบร้อยครับลองตรวจคำตอบกับของครูนะครับครูได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเท่าไหร่ครับ แปด เจ็ด หน่วยเป็นตรสมครับ อ่า หน่วยเป็นตรสมนะครับ ก็ตอบด้วยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุด แปด เจ็ด ตาราง เซนติเมตร ครับอันนี้ก็คือ ข้อที่สี่นะครับ ถ้าทันเนาะ ใครที่ไม่ทันก็พอดไว้นะครับต่อไปข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้านี่เขาบอกว่า เขาให้หาวงกลม A วงกลม B นะครับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาหมดนะครับ อ่าเท่านี้ครับแสดงว่าวงกลม A นะครับถ้าเราจะหาเนี่ยวงกลม A เนี่ยน่าจะเป็นวงกลมใหญ่นะครับนี่วงกลมใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่นี้วงกลม B, B จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางตัวเล็กเนาะ ดังนั้นวงกลม A เนี่ย มีรัศมีหรือตัว R อยู่เท่าไหร่ครับหาได้ไหมครับตัว R ต้องเท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ สิบสอง แล้ว R อีกหนึ่งตัวครับของวงกลม B ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว ยี่สิบ รัศมีหรือตัว R มีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ สิบ วิธีการนี้เขาให้หาส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าไหร่ ส่วนที่ระบายสีอันดับแรกครับเราก็ต้องหาพื้นที่วงกลม A ใหญ่ก่อน จากนั้นทำไมครับ เอาไว้ไปลบกับพื้นที่ของวงกลม B ก็จะได้ส่วนที่แรงเงาใช่ไหมครับ อ่ะเราก็เริ่มเลยว่า พื้นที่อ่ะ พื้นที่พอทอนะส่วนที่ระบายสี ส่วน ที่ ระบายสีเท่ากับ พอทอของวงกลมอะไรครับวงกลม A ลบกับพอทอของวงกลม B นั่นเองครับ อ่าลบกันนั่นเอง เราก็เริ่มก่อนส่วนที่หนึ่งครับ เราไปหา พอทอของวงกลม A ครับ อ่านักเรียนน่าจะจำสูตรได้เนาะ สูตรมันคืออะไรครับ พาย r ยกกำลังสองเธอ เธอก็ไปดูครับพายครับเขาให้ใช้เท่าไหร่ครับข้อนี้ครับข้อนี้จะสังเกตว่า มันเป็นเลขที่แบบ อืม ค่อนข้างทำไมครับ เออลงตัวไหมพื้นที่วงกลม อืมตัวนี้เนาะมันจะเอาส่วนเจ็ดมาตัดก็ตัดไม่ได้ดังนั้นเราให้ใช้พายเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วกันเพราะเป็นการคูณกันเนาะ จากนั้น r คืออะไรครับวงกลมใหญ่คือ r คือสิบสองคูณสิบสองครับ อ่านักเรียนก็คูณกันได้ครับคูณกันออกมาเท่าไหร่ครับพื้นที่วงกลม A ครับ อ่าคูณกันแล้วตรวจคำตอบจากคุณครูนะ คุณครูได้ สี่ร้อย ห้าสิบสองจุด หนึ่งหก ตรสมครับ ต่อไปอันที่สองครูก็ไปหาพื้นที่ของวงกลม B ครับจากสูตรพาย r ยกกำลังสอง สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r ของครูก็คือสิบคูณสิบเท่ากับเท่าไหร่ครับอันนี้คิดเลขไวเลยครับสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยได้สามร้อยสิบสี่ตรสม จากนั้นครูก็กลับไปสู่ข้อเดิมของครูว่า พอทอ ส่วน ที่ ระบายสีก็เท่ากับอะไรครับพื้นที่ A ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหก ลบกับพื้นที่ B สามร้อยสิบสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่าลบกันอย่างไวครับได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าครูไหมลองลบสิหนึ่งร้อย สามสิบแปดจุด หนึ่งหก ตรสม ครับ ก็ตอบตอบเป็นเลขไทยครับ ขีดเส้นด้วยนะ อ่าหนึ่งร้อย สามสิบแปด จุดหนึ่งหก ตาราง เซนติเมตร นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ห้านะครับที่นักเรียน จะต้องอา หาคำตอบมานะครับ ส่วนข้อที่หกครับ ข้อที่หก ข้อที่หก อ่า ข้อที่หก ลักษณะเหมือนกันเลยครับ แต่ข้อที่หกเนี่ยเขาให้หาพื้นที่ อันดับแรกครับ เขาให้วงกลมตรงนี้มาครับ และสังเกตไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นยังไงครับ อ่า สังเกตไหมมันคืออะไร ถ้าตัวนี้คือ R ของ A รัศมี A ตรงนี้ก็คือ R ของอะไรครับ B R ของ B เนี่ยแสดงว่า B เนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับ B เนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ ครึ่งหนึ่งของ สิบสี่ ก็คือเท่าไหร่ครับ คือ เจ็ด นั่นเอง แสดงว่า R ของ B ก็คือ เจ็ด นั่นเอง เขาบอกให้หาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาหรือระบายสี เราก็เริ่มเลยครับ พอทอของ ส่วน ที่ระบายสีเท่ากับอะไรครับ พื้นที่ของวงกลม A ลบกับพอทอของวงกลมอะไรครับ B R ของ A เท่าไหร่ครับ สิบสี่ R ของ B เท่าไหร่ครับ เจ็ด เราก็จัดจางครับ จัดแจงครับ พูดผิดจัดแจง หาออกมาเลยครับ สำหรับใครที่ไม่อยากหาแบบนี้จะหาแบบนี้เลยใส่สูตรเลยว่า พายเท่ากับอะไรครับ ข้อนี้สังเกตไหมมันเป็น สิบสี่ กับ เจ็ด เราสามารถใช้ ตัวพายนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองส่วน เจ็ด ได้นะครับ เพื่อง่าย แล้วก็ใส่เลยครับ อันแรกของ A ใช่ไหมครับ A ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับ คูณกับอะไรครับ สิบสี่ คูณ สิบสี่ อ่า ต่อไปลบกับอะไรครับ อีกอันหนึ่ง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับ เจ็ด คูณ เจ็ด ใช่ไหมอ่าใส่วงเล็บแยกออกจากกัน ขออนุญาตกระเถิบมา ตัดออกมาครับ ตัดซะก่อน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ วงกลม A นะครับ ก็จะได้พื้นที่เท่ากับ หกร้อยสิบหก เมื่อเราคูณกันนะครับ ลบกับ พื้นที่ของวงกลม B ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ ลบกันเท่าไหร่ครับ ข้อนี้ครูจะไม่ได้แยกออกมาเหมือนข้อนู้นนะ ลบกันได้เท่าไหร่ครับ ลบกันได้ สี่ร้อยหกสิบสอง หน่วยเป็นตรม ครับ ข้อนี้ก็จะเริ่มสั้นขึ้นนะ ครูจะไม่ได้แสดงให้ดูนะ อ่า ดังนั้นเราก็ตอบว่าพื้นที่ที่แรงเงาเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร อ่า เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ แปดจุดห้า นะครับในหน้าที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ได้ก็ดูตรงนี้เป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ตรวจคำตอบของเรานะครับใน ครั้งหน้านะครับก็จะพาไปทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหก นะครับแล้วก็หวังว่าเมื่อเปิดเทอมมานะเปิดเรียนมานะครับเปิดเรียนมานักเรียนก็จะทำการบ้านที่ครูได้มอบหมายให้เสร็จสมบูรณ์นะครับพอวันนี้ครูก็พานักเรียนทำทีละขั้นตอนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ